รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โรงพยาบาลที่สร้างบ้านคุณภาพคู่ชุมชน ฝึกฝนพัฒนาคนให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสุขภาพและให้บริการด้วยใจ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ตั้งอยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่ง ที่ได้รับพระราชานุญาตให้ใช้พระสมัญญานามสมเด็จพระยุพราช ให้บริการในด้านการรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสภาพ การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันและควบคุมโรคภายในชุมชน
การที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเนี่ยนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาปรับใช้กับองค์กรเนี่ยนอกจากสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของระบบราชการอยู่แล้วเนี่ยยังทำให้องค์กรเกิดความคล่องตัวในการดำเนินการนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการขององค์กร ซึ่งจะน่าจะส่งผลเรื่องของทำให้องค์กรเนี่ยพร้อมในแง่ของการรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับผม
จากวิสัยทัศน์ เราเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลชุมชนที่มีคุณภาพเป็นเลิศระดับประเทศ และเป็นที่รักของประชาชน สู่พันธกิจหลัก คือมีการบริหารจัดการด้วยระบบธรรมาภิบาล มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพและความพึงพอใจของบุคลากรทุกระดับ เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ต่างให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำงาน ให้บริการสุขภาพที่มีคุณภาพแก่ประชาชนมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน จึงเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีประชาชนทุกกลุ่มเลือกใช้บริการ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพและการบริหารจัดการของผู้บริหารและพนักงานทุกระดับ จึงเปรียบได้กับการสนองพระราชดำรัสของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชที่ให้ไว้ความตอนหนึ่งว่าต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่งได้รับความเอาใจใส่รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน ณ วันนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน นับเป็นบ้านแห่งคุณภาพของชุมชนอย่างแท้จริง